ร้าง วัยรุ่นสร้างตัว โอเค โพสต์ถึงแสนกว่าแล้ว ถ้าโพสต์ไลค์ถึง200,000เดี๋ยวค่อยลง หรือว่าสัก150,000ล้างจมูกหน่อยก็ดี เรียนเรารีบนอนหน่อยครับพรุ่งนี้เรามีเรียน เอา เอา ฟังเสียงน้ำไหลตอนนอนรู้สึกเหมือนอาบน้ำ ถ้างั้น ก็ ฟังฝนตก แต่ฟังฝนตกมันจะเหมือนเสียงปิ้งย่างปะ โอ้ย จะได้ล้างหน้าไหมเนี่ย พายเรือสนุกไหม เอ้ย มีเรื่องเมาละ โอเค พูดได้ไหมนะพูดได้สิเพราะไม่ได้อยู่ในซีนเลยหรอก แต่ว่าไปถ่ายที่ location แล้วเขาก็คือตอนนั้นเป็นเวลาพักเที่ยง เราต้องย้าย location ไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งมีเวลาประมาณแบบเกือบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว location ที่สองมันก็ไม่ได้ไกลมาก แล้วหนูก็เห็นว่ามีเรืออยู่สองเขาเรียกว่าลำไหมสองลำ ตอนแรกอะจะไปกับพี่ซันหมายถึงว่าคนละลำกับพี่ซัน แต่ว่าลำที่พี่ซันนั่งอะมันรั่ว <laughs> คือเหมือนมันไม่ได้รั่วหรอกเพราะพี่ฟ้าก็พายอยู่ แต่ก็นะ feel แล้วพี่ฟ้าก็ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วก็มาพายเรือ แต่หนูอะลงไปพายเพื่อจะไปเก็บดอกบัว เพราะว่าดอกบัวมันสวย อยากเอามาไหว้พระที่บ้าน ล้างหน้าอยู่นะทุกคน I'm cleaning cleaning I'm cleaning no cleansing my face ด้วย คือเล่าไม่จบสักเรื่องอะ คือสมองกระทบกระเทือนปะหรือยังไง ก็นั่นแหละ มันน่าจะไม่เหลือเมคอัพแล้วอะแล้วพี่ฟ้าก็ไปเก็บไอ้อะไรนะ ไปเก็บ เม็ดฝักบัวเหรอ เก็บเม็ดฝักบัวในบึงอะพายเรือไปเก็บก็ไปเข้าไปในป่าบัวตรงนั้น ซึ่งก็กลัวไง กลัวแกแบบตกใจกลัวจมน้ำกลัวอะไร แต่น้ำไม่ได้ลึกเลย พอลองเอาไม้พายแบบว่าหย่อนลงไปคือเอาตรงนะ น่าจะไม่ถึงเข่าอะ แต่ก็เป็นบึงบัวที่สวยมาก ถ้าเมื่อไหร่ที่ซีรีส์ on นะทุกคนอยากให้ทุกคนไปตามรอยมากๆเลย สถานที่แต่ละที่ก็สวยมากโดยเฉพาะแบบคาเฟ่แม้ว่ามันจะไกล โอ้ยมีเรื่องเล่าเยอะเลยอะพอเล่าเรื่องหนึ่งมันก็จะไปต่ออีกเรื่องหนึ่งมันก็จะไม่จบ แต่ก็เดี๋ยวขอล้างหน้าก่อนนะ Wait a minute รอก่อนรอก่อน อยากพูดมากจริงๆขอเวลาล้างหน้าหน่อยนิดนึงนิดนึง กำลังคิดเรื่องอยู่ อย่างเข้าปากเนี่ย อ่า สดชื่น ได้มากี่โมงเอ่ย ขออนุญาตปิดไมค์นะคะ เพราะว่า ไปสั่งจมูก มาแล้ว เดี๋ยวดูซิมีใครทวิตอะไรบ้าง No I'm washing my face อาบน้ำนอนจ้า คุณพี่กำลังจะเข้าไปในห้องอาบน้ำจ้า รู้สึกยังไงบ้างคิวสุดท้ายแล้ว ใจหายเพราะว่าจะไม่ได้เป็นชลดาแล้ว หมายถึงว่า ก็ยังเป็นอยู่นี่หว่า เพราะยังมีอีกสองเรื่อง <laughs> ต้องไปอยู่แล้ว <laughs> แต่ก็ มันก็ใจหายอะ อืม เม็ดฝักบัวหนูไม่กินหนูกินไม่เป็น แล้วมันไม่ใช่งูนะทุกคนในนั้นน่ะ มันน่าจะเป็น เหมือนแบบ บัวที่ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราพายเรือใช่ไหมมันก็จะ